แซวมวยหญิงกันนะ โอ้ยบอกเฟียด ไอ้ใกล้ชกกันเนาะ ใกล้ยังครับ ไอเดียหน้าป่ะ
ใช่ค่ะเดือนหน้า
นี่มวยหญิงค่ายมวยพีเคก็มีอยู่3 คนนะครับ3 คนมีอีกไหมค่ายเรา มวยหญิงนะ
เจ้ากนก
โอ้ยลืมก้าวกนกเลย
เออ ลืมได้ไงหลอง
อ๋อก้าวกนกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลืมก้าวกนกเต้นอย่างนี้ มีแต่ผู้ชายมาจีบ
เออ
นี่ก็สร้อยทองนะครับสร้อยทองชิงแชมป์เนาะ สร้อยเงินมีรายการยัง เอ้ามีแล้วบ่ ชกวันไหน
ที่ห้าค่ะ
ธันวาเนี่ยบ่ เอาวันเดียวกันไหม แต่หนูต่อยคู่เอกชิงแชมป์ใช่ไหม
ของหนูก็ต่อยอีกค่ะ
นี่ต่อยมวยรอบชิงแชมป์มั้ยครับเนี่ย
พี่น้องกันบ่เนี่ย
แต่ พี่น้องกันบ่สร้อยทองสร้อยเงินเนี่ย
สร้อยเงินกับสร้อยทองเนี่ย พี่น้อง
บ่ใครเป็นญาติกันบ่ญาติหรือพี่น้องแท้ แล้วไอ้เวลานักมวยผู้ชายแซวจีบหนูอย่าไปยุ่งนะรู้ไหม หรือว่าคุยอยู่ ไอ้ก้าวกระหลัดไอ้อะไรนี่อย่าไปยุ่งรู้ไหมจะยินข่าวแว่วๆนะ ไอ้สูงนะไอ้ยาวนะไอ้ต่อยมวยขาตะคิวกินนะจรัสใจ
ไอ้ยาวอ่ะไอ้จรัสชัย เออ
อย่าไปยุ่งนะ ห้ามยุ่งเด็ดขาดไอ้มัน ไม่ผ่านแล้วต่อยมวยน่ะ
เอากะ บ่แม่นกะอีบ่ให้เด็กน้อยคุยกันในบ่อยู่ค่ายเดียวกันมันก็ต้องถามสารทุกข์สุขดิบนิดนึง
บ่ได้ ยิ่งบักแฝดนี่บ่ได้เลยไอ้ยิ่งไอ้แฝดไอ้ฝาแฝดลูกไอ้แว่นนะหนูจำไว้เลย
เออ
มันต่อยมวยมันไม่มีเงินเลี้ยงผู้หญิงหรอกจำนะลองไว้
พ่อเอาหมด
มันต่อยเสร็จในพ่อมันเอาหมดพ่อมันโคตรเร็ว
เออ
ให้ลูกกี่ได้สมมติว่า100,000เคยต่อยอ้อมน้อยหนูรู้ไหมสร้อยทอง
300
มันให้ลูกมัน300หรอ ไอ้สมมติว่าหนูเป็นแฟนนะหนูอยากซื้อโน่นซื้อนี่ตุ๊กตาบาบงบาร์บี้นี่จบมะ หนูไม่ได้นะรู้ไหมลูก ใช่ไหม อย่าไปเอาไอ้ยิ่งไอ้แฝดลูกไอ้แว่นเนี่ยเอ้า เฮ้ยไอ้พวกนี้มัน
เอาไงหาซื้อเองตัว
เออ
เบิร์นแล้วยังก็แฝด
เออ
อะ
ยังก็
ไงเราก็ซื้อเอง
นั่นน่ะอันหนูชอบไหมหน้าตาอย่างไอ้เนี่ยสเปคไหม
เอาอีกแล้ว
แฝดมันนี่ด้วยแฝดมาพอลองนี่เร็วมานี่ลูก
โอ้ ย
มานี่หน่อยนึงมานี่หน่อยนึงมานี่
โอ้ย
มาไม่ต้องอายไม่ต้องอายลูกมานี่
มันนี่พี่ยาย
มา เหลือ เอาพูดได้มาสเปคของหนูเนี่ย เนี่ยมาข้างหน้าพวกนี้เอา นี่บางทีก็เล่มเลตัวเล่มเลแต่เขาเป็นคนที่ขยันซ้อมเนี่ย
นี่บอกกลางพี่น้อยนี่บ่
เหล้าเบียร์ไม่กินไม่เที่ยวเนี่ยนี่ยังพอได้อยู่แต่เงินก็ให้แม่หมดนะไม่ได้ไม่ผ่าน
เนี่ย
คนที่เอาเงินให้พ่อให้แม่หมดเนี่ยคือจบ
เอา
ไอ้คมอีกก็จบแล้วเนี่ยอาจจะไอ้คมเนี่ยแต่คนกาฬสินธุ์นี่ไม่หมูนะเนี่ย
กาฬสินธุ์บ่หมูเด้อค่ะแพ้กาฬสินธุ์แพ้กาฬสินธุ์
สรุปนี่มีสเปคไหม ฮะ มีสเปคสักคนไหมเนี่ยแบบเนี้ย ฮะหรือว่าสร้อยเงินชอบคนมีอายุลูก
ยังไง
ฮะ ชอบไหม
โอ้ยพูดแล้วไงมันพ้นตัวเจ้าของเลยเนาะ
โอ้ยเวียดกับกูบอกกันเด้
เออเอา
ไอ้ทองชอบคนมีอายุไหมอายุกว่าไหม ฮะ ฮะ หนูแล้วเนี่ยชอบคนมีอายุหลายกว่า เยอะกว่า
ก็ต้องดูค่ะว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี
เขาดีนะเขาสามารถเลี้ยงดูเราได้อะไรประมาณนี้เพื่อนน่ะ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 กวางเสี้ยเพื่อนน่ะ
เออ
อย่าไปเอาเลยพวกที่เอาเงินให้พ่อให้แม่นะผู้ชายที่เอาเงินให้พ่อให้แม่นี่ ไม่ดูแลแฟนนี่คือจบไปได้สร้อยทองสร้อยเงินเนาะ
คน
ใช่ไหม
ให้พ่อให้แม่เขาคนดีได้ล่ะ
คนดีกับซานุพ่อแม่มันเอาหมดอ่ะพ่อมันเร็วๆเอาไปหมด
บอก
เอาไปเล่นหมดอย่างนี้บ้างเนี่ย
<coughs> หาว่าไป
ลูกได้ปุ๊บก็บอกว่าบางทีลูกปุ๊บให้เงินปุ๊บให้ลูกแค่300ตัวเองนนไปเปิดรีสอร์ทคู่กับเมียนนสุดยอดเลย
ให้แม่หมดกูไม่ได้เอาหรอกมึงก็พูดไป
เอากูมึงกระสวดกูสุขภาพน้องเวียนเลย
เออเมื่อวานให้กูเนาะ
ก็ให้กำลังใจนะครับวันที่5นะฝากเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็ มวยหญิงเขาอีกคนนึงนี่ครับวันจะเป็น10ไปไว้นี่แหละเดี๋ยวได้เบิ่งแน่นอนครับผมเด้อ
ค่ะ
เออ
แล้วก็สร้อยเงินสร้อยทองก็จะอ้าวนี่ไง มึงแต่งงานกูมึงจีบสร้อยเงินนะไม่ใช่นะหยิบไหน
<laughs>
เอ้ยพูดดีนะบ่าวพูดดีนะ
ใจไหมใจไหม
พูดดีๆนะ
คนไหนจีบนี่คนไหนจีบนี่คนไหนจีบสร้อยเงินสร้อยทองอะคนไหนจีบ ห้ามจีบเขานะ
ไม่มี
จีบ ห้ามจีบเด็ดขาดเลยอย่าให้รู้นะ เดี๋ยวเข้าห้องมืดนะ เดี๋ยวเข้าห้องมืดนะห้ามจีบ ไปได้นะ บางทีคือกันนะมึงนะ กูได้ยินข่าวว่ามึงจะจีบมวยหญิงบ่ฮะ
มีโอ้
บักขบูต้นเทียน มึงกูรู้นะ นี่มันต้องเหมือนแก๊งนี่นี่แก๊งปลาหมอคางดำโอ้ยเดี๋ยว สร้อยทองสร้อยเงิน สู้ๆนะครับนะมันหลอมเป็นกำลังใจให้แล้วก็ สู้ๆก็มีอยู่3คนนะครับมวยหญิงค่ายมวยพีเคแล้วก็อีกคนนึงก็4คนนะครับผมแล้วไอ้เอี้ยก็
ก้าวกนก
ก้าวกนกนะครับนะ เอาสู้ๆเฮากับมวยหญิงนี่แหละไปเอาค่ายเอาไป ลาลาไปเอาค่ายไป
ไป
บัวไปน้ำที่ไปแปดไปลูกไป
ที่เป็นวิ่งซ่าได้ปะ บรรยากาศยามเช้าที่สวนพระราม3นะครับ
เดี๋ยว จะมาใส่ไก่ข่อย
หาพอ
อ่ะ
หาพอ
แค่
โอ้ย
เอาเลยลูกจีบ จีบว่า จีบว่าลูก บ่มากกว่า อย่าไปจีบเขาเลยขาดแล้ว ไปเอาใครเขาแชมป์โลกแชมป์ประเทศแชมป์ เงิน3 ล้านเขา เมียกับบ่ป๋าดอกอุ้ยต้องมาต้องเห็นหรือว่าใช่ล่ะ ตึบเลยว่ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ป๊าดเดี๋ยวคนเซ็กนี่เขาเรียกว่าคนเซ็กเซ็กเงียบๆป๊าดขี้เต้าเงียบตึบเลยว่ะใช่ล่ะ
<laughs>
เงียบตึบเลยเนี่ยป๊าดขี้เต้าเหม็นที่ผายเลยว่ะ
เสือคิมเสือคิมมาแล้วเสือคิม
ถึงจะเป็นพ่อเป็นนางนี่คนรักครอบครัวน้องไปนี่ ผู้ชายคนนี้ผมชอบมาก มีสองคนเนี่ยที่ไม่เจ้าชู้ นี่แหละบ่ยุ่งกับไผ
แล้ววันฉลองเหรอครับ
วันฉลองก็มีบ้างลูก ก็มาก็ซื้อกิน ซื้อกินนำพ่อมึงนั่นแหละ
เห็นบอกไปกับไอ้นิโก้ดูเลย
บ่ได้ไปกับพ่อมึงล่ะ
ไอ้นิโก้บอกตอน
แว่นนี่
ไปสามคนนะ
พ่อมึงล่ะรู้ป่ะ กันขึ้นห้องปุ๊บนี่มันแบกกำลังอยู่ฟัง ถ้าบ่สวยในรู้ป่ะลูก หลวงกูบ่เอา กูบ่เอา แล้วสั่งกับเขาไว้กินแม่งกิน กูบ่เอาคนนี้ กูบ่เอาคนนี้ กันสเปคเพิ่นบัดนี้ อย่าได้หลวงกูคนนี้แล้วนะ ไอ้เด่น เร็วขนาด บักแว่นน่ะ <coughs> ครับ ถ้าถูกสเปคมันนี่มันเอาเลย
นี่บ่ ปั๊บเลยบ่
แม่นสิสั่งหยังมากินก็สั่ง บ่ถืกใจบ่เอา ไม่เอา อีนั่นก็มาขึ้นเลย เดี๋ยวจะทำให้ดีๆ ว่าซั่น แม่นก็บ่เอา
ถ้าบ่ถูกกูก็กินข้าวก่อนแหละ
500 500 ก็บ่เอา ก็ว่า 500 ก็ได้ เดี๋ยวทำให้หมด บ่เอาเลยพ่อบักหล่า คันถืกใจนี่หลวงกูเอาคนนี้ละ คนนี้เลย สุดยอดเลยพ่อบักหล่า
พูดไป
มึงจ่ายเงินกูรู้เรื่อง กูยังจำได้เลยบอกเรื่อง
ผมรู้สเปคพ่อรองนี่ พ่อรองมาแบบใด
แบบใดลูก
ขาว บัว บัว
เอาละ เอาบรรยากาศที่เราพี่น้อง แล้ว